ที่พึ่งทางใจ เรื่อง คนไม่ถูกนินทาไม่มีในโลก ธรรมชาติของมนุษย์ ย่อมเป็นผู้ที่ชอบติเตียน กล่าวหาว่าร้ายลับหลังผู้อื่น หรือชอบนินทาผู้อื่น การนินทาว่าร้าย เป็นเรื่องที่ห้ามกันไม่ได้ เมื่อมีสรรเสริญ ก็ย่อมต้องมีนินทาเป็นของคู่กัน ความจริงข้อนี้ไม่มียกเว้น ไม่มีใครที่ไม่ถูกนินทา ไม่ว่าคนคนนั้นจะเป็นคนดีแค่ไหนก็ตาม ก็ยังไม่พ้นมีคนนินทาว่าร้ายให้เสียหายอยู่ดี แม้พระพุทธเจ้าเองก็ยังไม่พ้นถูกนินทา เพียงแต่ผู้มีปัญญาก็ย่อมไม่หวั่นไหวต่อคำนินทานั้น ดังเรื่องในธรรมบทว่า ครั้งหนึ่ง ชาวบ้านไปฟังพระพุทธเจ้า แสดงธรรมที่วัดพระเชตวันมหาวิหาร หญิงคนหนึ่งซึ่งมีความงดงามมาก คือนางจินจมานวิกา ทำทีว่าเดินทางเข้าไปในวัด เพื่อให้สวนทางกับชาวบ้านที่กำลังออกจากวัด มีคนสงสัยจึงถามว่า นางจะไปที่ใด นางจึงตอบไปว่า ไปหาพระพุทธเจ้า นางทำเช่นนี้เป็นเวลากว่า7 เดือน และในเดือนต่อมา นางก็นำท่อนไม้มัดใส่ท้องไว้ด้วยเชือก ให้เห็นเหมือนว่าเป็นคนท้อง 8-9 เดือนแล้ว เมื่อพระพุทธเจ้ากำลังเทศน์อยู่นั้น นางก็เดินเข้ามาท่ามกลางผู้คนนับพันๆคน ชี้หน้าพระพุทธเจ้าแล้วด่าว่า ท่านจะมัวมาเทศน์อยู่ทำไม ท่านทำฉันท้องแล้ว ทำไมท่านไม่หาเรือนประสูติให้ลูกเรา ท่านมัวแต่ยินดีอภิรมย์อย่างเดียวหรือ ไม่บอกพระเจ้าปเสนทิโกศล นางวิสาขา หรืออนาถบิณฑิกเศรษฐีก็ได้ ทำไมท่านไม่บอกสาวกของท่านก็มีมากมาย คนที่เป็นปุถุชนเชื่อทั้งหมด แต่พระอริยบุคคลไม่เชื่อ พระพุทธเจ้าจึงตอบว่า ดูก่อน จินจมานวิกา เรื่องนี้เป็นเรื่องที่เราสองคนเท่านั้นที่รู้ นางก็ยิ่งพูดให้เกิดความเข้าใจผิดว่า จริงทีเดียว เรื่องนี้เป็นเรื่องที่คนสองคนเท่านั้นที่รู้ ชาวบ้านต่างพากันซุบซิบนินทา แต่พระพุทธองค์ทรงนิ่งเฉย พระอินทร์ซึ่งรู้และเห็นการกระทำอันเป็นบาปของนางจิญจมาณวิกา จึงแปลงกายมาเป็นหนู กัดเชือกที่ผูกไม้ไว้จนขาด ท่อนไม้ก็หล่นลงมาทับหัวแม่เท้าเลือดสาด เมื่อเดินไปพ้นสายตาพระพุทธเจ้า แผ่นดินก็ได้ยุบสูบลงไปอเวจี เรื่องใดๆก็ตามที่ได้ยินมา เราต้องฟังหูไว้หู เพราะความจริงนั้นมีเพียงตนเองเท่านั้นที่จะรู้ นัตถิโลเกอนินทิโต ผู้ไม่ถูกนินทา ย่อมไม่มีในโลก แม้พระพุทธเจ้าเองก็ยังไม่พ้นถูกนินทา แต่ผู้มีปัญญาย่อมไม่หวั่นไหวต่อคำนินทานั้น